สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ดอกคูณฝรั่ง งามงามค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ สีเหลือง สวยเชียวค่ะ ดอกคูณฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ เป็นพุ่มเป็นพวงย้วยเลยค่ะ กินไม่ได้นะคะเนี่ยค่ะคล้ายๆจะดอกแคแต่ว่าไม่ใช่นะคะ นี่ค่ะ เหมือนดอกแคเป๊ะเลย แต่นะว่าไม่ใช่ดอกแคเขาจะใหญ่กว่านี้มันมีดอกแคฝรั่งด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ดอกแคฝรั่งสีเหลืองสีขาวกับสี มันจะมีหลายสีอยู่ค่ะ ดอกแคฝรั่งนะคะ อาจจะออกสีม่วงๆหน่อยนึงอมขาว แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นดอกไม้เด้อค่ะ ดอกไม้ น่าจะตั้งชื่อให้ว่าดอกคูณฝรั่งก็แล้วกันนะคะนี่ค่ะ งามงามค่ะมันอยู่หน้าโรงเรียนถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อน นี่ค่ะ หน้านี้ก็จะมีแต่ดอกไม้เด้อค่ะ นี่ งาม เขาไม่ได้ตัดมันมั้งเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมาตัดแล้วนะมั้งนะคะ นี่ โอ้โห ยาวไปถึงนู่นเลยนู่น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 เป็นพุ่มเป็นพวง จะได้กินได้เนาะค่ะ <laughs> เอาไปทอด คล้ายๆดอกสโหน่บ้านเราเปล่าคะนี่ เหมือนดอกสโหน่จริงๆนะคะพี่ๆเพื่อนๆค่ะ เอ้ยนี่ค่ะ แต่เดี๋ยวนะดมก่อนมันมีกลิ่นหอมปะ ไม่มีกลิ่นหอมค่ะ เฉยๆ นี่ มีตั้งแต่โคนถึงต้นเลยนะคะนี่ค่ะ มีตั้งแต่โคนไปยันปลายเลยค่ะ นะ นี่ค่ะ ป๊าด นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โหอย่างงาม เดี๋ยวไล่ให้เพื่อนๆดูก่อน นี่ค่ะ <laughs> พวก ที่ทำงานเขามองหน้าอยู่ค่ะเขาทำอะไรนะสุวรรณา <laughs> ติค่ะ อย่างงามค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ เฮ้ยดอกคูณดอกคูณค่ะดอกคูณค้ำคูณค้ำคูณค้ำคูณ อย่าไปทอดถ้ามันกินได้นะจะเอาไปทอด ชุบแป้งทอดทำ เขาเรียกอะไรคะ ชุบแป้งทอดน้ำพริกกะปิเนาะดอกสโหน่เหมือนบ้านเราน่ะ <laughs> เหมือนดอกสโหน่อ่ะใช่ไหมเพื่อนๆว่าไหม มันคล้ายๆดอกสโหน่นะคะนี่ งามงาม เออ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน งามงาม ถ่ายรูป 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 นี่ค่ะ โอ้โห เอ้ย เนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ บ้านนอกบ้านนาชาแนลค่ะ พาเพื่อนๆชมดอกคูณฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ ยังงาม เดี๋ยวซูมใกล้ๆหน่อย จะสวยปะ นี่ นี่ ไปข้างบนเลยค่ะ นี่ อันนี้บนสุดของเขาเลยนะคะ นายื่อไม่ถึงหรอก มันก็จะเป็นต่ำๆ นี่ค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะ ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะ นี่ค่ะ พามาชมดอกคูณฝรั่งเด้อค่ะ ค้ำคูณ ค้ำคูณ เฮงๆ ปังๆ ทุกคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า